สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีที่สิบเก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามกลับมาพ้อกับยายผึ้งแบ่งปันอีกแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ยายผึ้งจะพามาเบิ่งราคางัวอยู่ตลาดนัดโคกระบือคำอุดมดงสว่าง ตลาดนัดโคกระบือคำอุดมดงสว่าง ตั้งอยู่บ้านดงสว่างตำบลโนนสวรรค์ อำเภอนาจะหลวยจังหวัดอุบล ตลาดก็จะเปิดทุกวันจันทร์กับวันพฤหัสเด้อค่ะ เปิดตั้งแต่หกโมงเช้าไปจนฮอดเที่ยง ถ้าแม่นไผอยากมาเลาะเบิ่งตลาดนะคะ มาซื้องัวไปเลี้ยง หรือว่ามาเลาะเบิ่งราคางัว ก็สามารถมาได้ทุกวันจันทร์กับวันพฤหัสเด้อค่ะ มื้อนี้ตลาดเงียบเหงาขนาดเลยค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้ เป็นช่วงที่ชาวไร่ชาวนาเพิ่นเกี่ยวข้าวเนาะค่ะ เกี่ยวข้าวตากข้าวก็จะบ่ค่อยมี คนมาซื้องัวปานใดเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็ยากเวียกยากงานอยู่ ก่อนจะไปเบิ่งราคางัวก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องยายผึ้งนำแน่เด้อค่ะ ตัวผู้นี่ฮ้องเท่าใดเนี่ยค่ะ
สามหมื่นห้าพันห้าครับ
สามหมื่นห้าพันห้าร้อยอายุเท่าใดเนี่ยค่ะ
ครับ ปีกว่าๆนะครับปีหน่อยๆ
ปีกว่าๆสูงเท่าใดเนี่ยค่ะ
มันร้อยสี่สิบ ร้อยสามสิบร้อยสี่สิบ
ประมาณร้อยสามสิบกว่าเด้อค่ะ งามงามค่ะ แข้งขาดีบ่มีตำหนิ
บ่ครับแข้งขาดี
ลดได้หลายบ่ค่ะตัวนี้
ลดได้แหน่อยู่จักหน่อยครับ
มีมาจากตัวนี่ค่ะ
สี่ครับ
สี่ตัวเด้อค่ะ ตัวที่สองในห้องเท่าใดนี่ค่ะ
อ๋อตัวน้อยนี่บ่
ค่ะ
สองหมื่นหกพันห้าครับ
สองหมื่นหกพันห้าร้อย
ครับ สีแดงงาม
สูงประมาณร้อยสาวนะคะ ตัวแม่เด้อค่ะ อายุเท่าใดนี่คะ
ประมาณหกเจ็ดเดือนครับ
ประมาณหกเจ็ดเดือนเด้อค่ะบ่มีตำหนินะคะ
บ่ครับ
งามแดงดีขนาดค่ะ ตัวนี้
ตัวนี้ตัวเทิร์กครับ
ตัวเทิร์กในห้องเท่าใดเนี่ยค่ะ
หมื่นเจ็ดพันห้าครับ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยงัวไทยเห็นบ่ค่ะเนี่ย
กับงัวกลางเฮานี่
งัวไทยกลาง
ครับ
สูงประมาณ ร้อยสิบแปดสิบเก้าเนี่ยละค่ะ ลดได้หลายบ่ค่ะตอนนี้
ลดได้แน่ครับ
ลดได้แน่เนาะค่ะแม่นี่ห้องเท่าใดเนี่ยค่ะ
สามหมื่นหกพันห้าครับ
สามหมื่นหกพันห้าร้อย
ครับ
แม่สาว
แม่สาวครับ
แม่สาวจักปีเนี่ยค่ะ
นั่น สองปีครับ
ประมาณสองปีบ่ทันได้ผสมบ่ค่ะ
ยังยังครับ
บ่ทันผสมนะคะเครื่องดำนะคะตัวนี้สูงประมาณร้อยสามสิบบวกเนี่ยละค่ะ ลดได้หลายบ่ค่ะตัวนี้
ลดได้คือกันครับ
ลดได้
ต่อรองกันได้
ต่อรองกันได้เด้อค่ะ
ครับ
เบิ่งแข้งขาเบิ่งลำโตเพิ่นเด้อค่ะงามค่ะตัวนี้ แดงดีขนาด ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
เจ็ดสองเจ็ด
เจ็ดสองเจ็ด
ศูนย์หนึ่งแปดเจ็ด
ศูนย์หนึ่งแปดเจ็ด พ่ออิง
พ่ออิงนนกลางครับ
นนกลางทุ่งศรีอุดมขอบคุณค่ะ แม่นี่ห้องเท่าใดเนี่ยค่ะ
ห้องหกหมื่นแปด
หกหมื่นแปดพันเพิ่นเคยให้ลูกมาจากโตเหรอคะ
คุยกันได้ลูกสองตัว
ให้ลูกมาแล้วสองโตตอนนี้ท้องไหมยังค่ะ
ยังกับว่าท่านแน่นอนมันสมได้เดือนเดือนกว่าๆนี่แหละ
ผสมได้เดือนกว่าๆเด้อค่ะแต่เพิ่นบ่แน่ใจว่าท้องยัง ผสมโตมากบ่ค่ะ
สมเทียม
ผสมเทียมของ
ห้อยลูกบอกพริกแดง
พริกแดงมีใบมีหลอดบ่ค่ะ
มีอยู่อยู่เฮือนแล้วบ่ได้เอามาว่าสิเอามาซื่อๆนี่เอามาก็ว่าสิบ่ได้ขายนะ
มีใบ
เอากลับมาคือเก่าคิดว่าเด้
คิดว่าเอามาโชว์คือสิบ่มีคนซื้อน้ำดอก มีใบมีหลอดเด้อค่ะ
เออมีอยู่
หนุ่มสีเต่าบ่มีตำหนิหยังแม่นบ่ค่ะนี่
นมดี
นุ่มดีบ่มีตำหนิ
แข็งดีเบิด
แข้งขาดีเด้อค่ะ เครื่องดำกกหางใหญ่หางยาวค่ะ สูงประมาณร้อยห้าสิบกว่านี่แหละค่ะ
ห้าสิบกว่าหรอ
สูงแห้งค่ะตัวนี้ ลดได้หลายบ่ค่ะราคานี่
คุยกันได้แต่ว่าก็บ่หลายปานใด
คุยกันได้แต่บ่หลายปานใดเด้อค่ะสองสามพันค่ะนะ ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หกห้าหก
หกห้าหก
หนึ่งสี่ศูนย์เจ็ด
หนึ่งสี่ศูนย์เจ็ดป๋าสุวรรณนะคะขอบคุณค่ะ ห้องเท่าใดคะแม่นี่แม่นี่ห้องเท่าใดคะ
ห้องสามหมื่น
สามหมื่นเท่าใดคะ
สามหมื่นซื่อ
สามหมื่นซื่อๆเพิ่นง้อสาวบ่ค่ะ
ๆครับหมอว่าได้ลูกนึงแล้วนี่
เพิ่นให้ลูกมาแล้วตัวหนึ่งตอนนี้ท้องไหมยังคะเนี่ย
สองเดือน
สองเดือน ลูกเพิ่นขายไปแล้วบ่คะลูกตัวนั้น
ขายแล้วครับ
อ๋อลูกเพิ่นขายไปแล้วเด้อค่ะสูงประมาณร้อยยี่สิบห้าได้ค่ะเดี๋ยวเบิ่งเครื่องเพิ่นก่อนค่ะ
เครื่องดำอยู่
เครื่องดำเด้อค่ะตัวนี้ มีตำหนิหยังบ่ค่ะนี่
บ่ครับบ่มี
บ่มีตำหนิเด้อค่ะลดได้หลายบ่ค่ะราคานี่
ลดได้จักพันพู้นแหล้ว
ลดได้จักพันอยู่เด้อค่ะขอเบอร์โทรไว้นำแน่ค่ะ
เอาเบอร์โทรก็ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าสองเก้า
ห้าสองเก้า
ครับสองศูนย์ห้าเจ็ด
สองศูนย์ห้าเจ็ดพอหยังเนี่ยค่ะ
โอเค
พอเคนมาแต่ไสค่ะนี่
ด้านหน้า
บันดอนยาวเด้อค่ะขอบคุณค่ะ ห้องเท่าไดค่ะนี่งวดน้อยๆนี่
สิบสี่
หนึ่งหมื่นสี่พัน
อืมหมื่นสี่พัน
จักปีค่ะแบบนี้
ว่าจักปีเหรอแม่จักปี
หนึ่งหมื่นสี่พันต่อได้ มันอายุประมาณเท่าไดค่ะนี่
จักปีเพิ่นว่า ว่ามันงัวกระโดนเนาะมันบอกบ่ฮู้คือการซื้อเพิ่นมาบ่ได้ถามเพิ่นจักเม็ดจักปี
โม โมหัวอายุคือกัน
ก็สิเฒ่าแล้วล่ะคือซ้อมเบิ่ง
เนาะน่าจะเคยให้ลูกมาหลายนะคะ
จังว่า
ตัวที่สองห้องเท่าไดค่ะนี่
ตัวนี้ห้องสามสิบสองห้อง
สามหมื่นสองพันราคาห้องนะคะต่อรองได้งัวสาว
ต่อรองได้ มองแทนงัวสาว มองสีออกได้นะสามสิบก็เอาออก
สามสิบก็ได้เด้อค่ะพ่นนะ สูงประมาณร้อยสหานี่ละค่ะ ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
เก้าสามห้า
เก้าสามห้า
แปดเจ็ด เก้าแปดเจ็ดแปด
เก้าแปดเจ็ดแปด ซื้อยังก็ค่ะ
โอ้ซื้อซื้อเตี้ย
ซื้อเตี่ยเด้อค่ะขอบคุณค่ะ
พ่อเบอร์โทรนี่จักบอกถือ
ห้องเท่าใดค่ะเนี่ย
สามสิบเอ็ด
สามหมื่นหนึ่งพันสูงประมาณเท่าใดค่ะเนี่ย
แมน สูงประมาณร้อยสามสิบ
ประมาณร้อยสามสิบเด้อค่ะเครื่องดำค่ะกุกหางใหญ่หางกระยาวเด้อค่ะ
แม่น
แข้งขาดี
แม่น
บ่มีตำหนิ ให้ลูกมาแล้วจักโตค่ะเนี่ย
งัวสาวแก่
งัวสาวแก่
แม่นบ่ได้ลูกจักเทื่อ
บ่ทันได้ลูกจักเทื่อจักปีนี่ค่ะสาวแก่นี่
สาวแก่ประมาณจักสี่ปีพู้นแหล้ว
เพิ่นคือบ่ทันมีลูกค่ะ
บ่ฮู้นำเพิ่น
แต่ว่าบ่ได้เป็นหมันแม่นบ่
ต้นนี้บ่ฮู้คือกัน
เพิ่นก็บ่แน่ใจเด้อค่ะ
บ่แน่ใจเพราะงัวซื้อเขามาเพราะงัวบ่เลี้ยงเอง
ลดได้หลายบ่ค่ะนี่
มองขายก็เก้าพันนี่ละสองหมื่นเก้า
สองหมื่นเก้าพัน
แม่น
มีมาจักโตค่ะมื้อนี้
นี่มานั่นโคมใจนั่นนี่
แม่ลูกแม่ลูกในห้องเท่าใดเนี่ยค่ะ
เก้าหมื่น
มัน
เก้าหมื่นแม่เพิ่นเคยให้ลูกมาจักโตแล้วค่ะ
เนี่ยลูกตัวที่สอง
แม่นก่อนสิฮอดเขาเดช
ลูกตัวที่สองแล้วค่ะลูกเพิ่นเป็นตัวผู้
ตรงข้ามกับ
แม่ผสมไหมยังค่ะเนี่ย
ยังยังยัง
ลุงศรีตรงข้ามกับข้ามสะพานไป
ลูกเพิ่นอายุเท่าใดค่ะเนี่ย
อายุละสี่เดือน
กับสะพานแรกก็แม่นนะ
สี่เดือนแม่สูงเท่าใดค่ะเนี่ย
ไปฮอดลุงศรีแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าเดช
สูงร้อยห้า
สูงร้อยห้าสิบ
แม่นบ่ล่ะ ก็ข้ามสะพานไปก็แม่นเลยนั่นล่ะอยู่หั่นน่ะ
ลูกงามๆค่ะ
อยู่ข้างขวามือ
แข้งขาดีค่ะเบิงลำตัวเบิงเครื่องเพิ่นนะค่ะเครื่องดำ
เอออยู่ข้างทางนี่แหละเกิดอยู่งัวพอประกันนั่นล่ะ
สิเรื่องแม่ก็ซื้อสามหมื่น
มีตำหนิหยังบ่ค่ะนี่
บ่มีตำหนิ
บ่มีตำหนิเด้อค่ะ ลดได้หลายบ่ค่ะราคาที่ห้อง
ลดได้ห้าพัน ลงขายแปดหมื่น
ลดได้ห้าพันมองขายแปดหมื่นห้าพันเด้อค่ะ ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
หกห้าแปดแปด
หกห้าแปดแปด
เก้าเจ็ดหก
เก้าเจ็ดหกพอยังกะค่ะ
ไปใจทอก
พอยายท่องมาแต่ไสค่ะนี่
อำเภอทุ่งศรีอุดม
ทุ่งศรีอุดมนะคะขอบคุณค่ะ
สามแปดพอ
ต้มผูในห้องเท่าใดเนี่ยค่ะ
ห้องสามแปด
สามหมื่นแปดพัน จักปีละค่ะต้นนี้
ประมาณปีแปดเดือนนี่ละ
ปีแปดเดือนนะคะสูงประมาณร้อยสามสิบนี่แหละค่ะ เบิ่งแข้งเบิ่งขาเพิ่นนะคะแข้งขาดีบ่มีตำหนิ
บอครับ
ลดได้หลายบ่ค่ะราคานี่
ดูได้จะสามพันนี่
ลดได้จักสามพันนี่เด้อค่ะแดงงามขนาดค่ะ ตัวที่สองนั้นห้องเท่าไรค่ะหน่อย หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย
บนขายได้หมื่นสี่
บนขายหมื่นสี่เด้อค่ะ ขอเบอร์โทรไว้นั่นนะค่ะ
ศูนย์หกหก
ศูนย์หกหก
สองสามแปด
สองสามแปด
หนึ่งสี่ห้าหก
หนึ่งสี่ห้าหกพอยังกะค่ะ
พอตู้
พอตู้ขอบคุณค่ะ ตัวแรกนี่ห้องเท่าใดนี่ค่ะตัวแรก
ตัวแรกห้องสองหมื่นกับสามพัน
สองหมื่นสามพัน จักปีนี่ค่ะตัวประมาณนี่นี่
ตัวนี้สองปี
สองปีเครื่องดำเด้อค่ะสูงประมาณร้อยเศร้าเด้อค่ะลดได้หลายบ่ค่ะตัวนี้
ลดได้พันหนึ่ง
ลดได้พันหนึ่งเด้อค่ะเพิ่นมาแม่ลูกในห้องเท่าใดค่ะนี่
เจ็ดหมื่นห้า
เจ็ดหมื่นห้าพันแม่เพิ่นเคยให้ลูกมาจักโตเหรอคะ
ลูก ลูกมันตัวเดียว
ลูกเพิ่นเป็นตัวผู้เด้อค่ะ
ตัวผู้สีลายอย่างดี ตัวเป็นดำหัวลาย
ลูกจักเดือนนี่ค่ะ ลูกสามเดือนแล้วเด้อค่ะ
ราคามันบ่ว่าหลายอันว่าหลายๆโลด
แม่สูงประมาณร้อยสี่สิบบวกนี่แหละค่ะ
ไปไปคุณเอาหกหมื่นไปไป
เบิ่งแข้งขาเบิ่งเครื่องเบิ่ง
โอ้ยมึงสิเว้าน้อยแท้
ไป
หางเพิ่น
ขาดทุนเด้
เอาหกหมื่นแล้วไปขึ้นรถไป
เด้อค่ะเบิ่งลำโต
บ่บ่
ลูกเพิ่นงามอยู่ค่ะ
ซื้อให้ซื้อหรอก
ขายแล้วเสียตู้
มามาเอาเงินนี่
เอาเงินให้เขา
บ่รูปสองหุ่นแล้ว
ห้องเจ็ดหมื่น
ห้องเจ็ดหมื่นห้า
ห้องเจ็ดหมื่นห้าเพิ่นต่อหกหมื่น
ต่อหกหมื่นมันบ่ได้ติล่ะ
ต่อหมื่นห้าพุ่น
แม่น
ต่อหลายโทษเนาะของคน
ต่อหลายก็บ่ได้ว่าดอกครับมันบ่รูป
บ่มันก็อยู่นี่ราคามันคู่หมื่นงัว
มีมีตำหนิหยังบ่ค่ะนี่
บ่มี
ยกเว้นเครื่องแดง
อันบ่ยกเว้นเลยเครื่องแดง
เขากำลังนิยม
เขากำลังนิยม
ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
แม่เบอร์เบอร์โทรเดี๋ยวขึ้นหากันเด้อ ศูนย์เก้าแปดแปดแปดสามตัวเด้อ
ศูนย์เก้า ศูนย์เก้าแปดแปดแปด
เออแปดสามตัว หนึ่งห้าสาม
หนึ่งห้าสามหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
พ่อตาเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ก่อนเด้อค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเด้อค่ะ จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องยายเพิง ขอบคุณค่ะ